สวัสดีค่ะวันนี้มุกนะคะจะมาแนะนำท่าบริหารหรือท่าออกกำลังกายสำหรับคนที่มีภาวะไหล่ติด ยกแขนได้ไม่สุดกางแขนได้ไม่สุด หรือว่าเอามือไขว้หลังได้ไม่เต็มที่นะคะ ใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ ก่อนอื่นเลย มุกจะขออธิบายให้เข้าใจกันได้ง่าย ๆ ก่อนว่า โรคไหล่ติด หรือผู้ที่มีภาวะไหล่ติดเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ โดยภาวะไหล่ติดนะคะ เกิดขึ้นจากการที่เอ็นรอบข้อไหล่ของเรานะคะ มีการอักเสบหรือบาดเจ็บขึ้นมา เลยส่งผลให้มีอาการปวดกระตุ้นทำให้เราไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างสุดช่วงการเคลื่อนไหววันนี้มุกก็เลยอยากจะมาแนะนำท่าบริหารกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านง่าย ๆ โดยท่าเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้เราสามารถเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของรอบข้อไหล่ได้มากขึ้น รวมไปถึงจะกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อรอบข้อไหล่เรามีความแข็งแรงที่มากขึ้นด้วยค่ะ ไปดูกันเลย
ท่าที่หนึ่งนะคะ Hand behind back exercise with resistance band นะคะ เริ่มจากการยืนตรง หลังจากนั้นให้นำมือข้างที่มีอาการไหล่ติดนะคะไขว้ไปทางด้านหลัง แล้วเอื้อมไปแตะด้านหลังให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นเราจะใช้แขนข้างบนนั้น ค่อยๆ ดึงยางยืดขึ้น เพื่อให้ตัวของข้อไหล่ได้มีการขยับและถูกยืดไปพร้อมๆกันนะคะทำช้าๆ ในขณะที่ดึงขึ้นลงตั้งไว้ ห้า วินาทีทำซ้ำ สิบ ครั้งสามเซตต่อวันนะท่าที่สองนะคะ shoulder abduction exercise with resistance band นะคะ เราจะเริ่มด้วยการยืนตรงเหมือนเดิมเลย หลังจากนั้นเอาเท้าข้างที่เราต้องการจะออกกำลังกายนะคะ เหยียบไปที่ตัวยางนะคะ หลังจากนั้นนำมือข้างที่มีอาการติดเนี่ยจับตัวของปลายยางยืดเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆออกแรงดึงจากข้างลำตัวนะคะ พยายามกางแขนออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เรารู้สึกตึงหลังอยู่นะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ shoulder retraction exercise with resistance band นะคะ ให้เริ่มจากการที่เราจับยางยืดไว้ทั้งสองมือนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พยายามเกร็งศอกให้อยู่ข้างลำตัวเล็กน้อยค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงแขนข้างที่มีอาการติดเนี่ย ออกจากข้างลำตัวช้าๆ ทำซ้ำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วก็ทำซ้ำ สิบ ครั้งต่อเซต ทำสามเซตต่อวันค่ะ
ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อเราแข็งแรงมากขึ้น สามารถเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นสามารถทำให้เรากลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างดีมากขึ้นนะคะ